การต่อ ATS นะครับ ของ พี่ก็ ข้างจะมีสองแถวไฟเข้าข้างบนนะครับ แถวหลังเป็นของฝั่ง gen แถวหน้าคือของฝั่ง main นะครับ main ก็คือไฟหลวง R S T N ขวามือสุดของทั้งสองฝั่งเป็น neutral นะครับ ก็ สังเกตง่ายๆเลย ก็คือ U V W N อันนี้มาจากเครื่องปั่นไฟ R S T N อันนี้มาจากไฟหลวง ด้านใต้ก็ออกไปนะครับ N ออกไป เฟสหนึ่ง เฟสสอง เฟสสาม นะครับ การใช้ <coughs> ATS ถ้าจะใช้ระบบ auto นะครับ ให้หมุนกุญแจไปที่ตรงแบบนี้นะครับ auto ถ้าเราจะหมุนก้านนี้นะครับ มันจะมีก้านโยกอยู่ ให้หมุนไปที่ manual ก่อน แล้วค่อยหมุนเลือกนะครับ อันนี้กรณีที่มันไม่ทำงาน เราต้องการใช้ไฟ นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะ auto ไว้แบบนี้นะครับ circuit ต่างๆก็ขึ้นให้หมดเวลาเราจะใช้งาน นะครับ ส่วน terminal ตรงนี้นะครับ ให้ต่อตามตัวเลขไปเลย หกหนึ่งหนึ่ง หกหนึ่งสาม R S T N นะฮะ ที่ตัว gen ก็จะมีบอกอย่างนี้เหมือนกัน ให้ต่อเข้าตัวเลขนี้ไปเลย ของพี่จะใช้สายหกเส้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรประมาณนี้ charger เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีว่าต่อยังไงนะครับ